ใหม่เพจถ้ำมองรู ขอนำเสนอคันเบ็ดตีเหยื่อปลอม คันนี้นะครับเป็นคันยี่ห้อ smith รุ่น Battle Lex นะครับ เวทของคันนี้นะครับระบุอยู่ที่ 8-20 ปอนด์ด้ามเป็นโฟม EVA รีซีทเป็นฟูจิไกด์เป็นฟูจินะครับ คันนี้เป็นคัน2ท่อนต่อกลาง ความยาวคันนะครับอยู่ที่5 ฟุต 6 นิ้ว น้ำหนักเหยื่ออยู่ที่ 7-21 กรัม คันเป็นเนื้อกาไฟ เป็นคันเบ็ดมือสองจากญี่ปุ่นนะครับคันนี้ สภาพมีร่องรอยการใช้งาน ไม่มีรอยสีถลอกลึกนะ คันนี้เหมาะสำหรับการตีเหยื่อปลอม ตกปลาช่อนปลาชะโด เนื้อคันและเซนส์ดีมากๆครับ น้ำหนักเพียง 115 กรัม เพื่อนๆที่สนใจนะครับ สามารถทักข้อความได้ที่ TikTok นี้นะครับ หรือติดตามได้ที่แอปฟ้านะครับ ชื่อเพจว่าถ้ำมองรูรอกคันเบ็ดและอุปกรณ์ตกปลา ฝากเพื่อนๆ รับชมและเข้าไปติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม